สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราช่องมุก
เหมยพาเพลิน
พาเพลินวันนี้นะคะน้องไข่มุกจะไปประกวดที่จังหวัดราชบุรี งานชื่อว่า หนูน้อยเทียนพรรษาค่ะ
น้องเหมยลี่ไม่ได้ประกวดนะคะ เพราะว่าน้องเหมยลี่ถ้าประกวดตอนนี้ก็จะอยู่ในรุ่นโตค่ะ อาจจะสู้พี่ไข่มุกไม่ได้ค่ะ
อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องไข่มุกด้วยนะคะ
กาสลองลวงล้นพื้นวันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงาลมหนาวพัด โชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอง
น้องไข่มุกก็มาถึงงานแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องไข่มุกไปแต่งหน้าต่อค่ะ
กาสลองลวงล้นพื้นวันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัด โชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหา
เรียนเชิญว่า เอ้ย ขออนุญาตมิ้วไมค์ไปเลยครับมิ้วไมค์เลย อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับผม
ต้นไม้เดี๋ยวน้องจะเดินลำบากให้ผู้ปกครองพาไป
นะคะ
แนน การประกวดกำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ
น้องไข่มุกก็พร้อมที่จะประกวดแล้วนะคะ
และตอนนี้ขอเชิญหมายเลขและเดินลงมาด้านล่างเลยค่ะลูก ให้คณะกรรมการได้ดูนะคะ
ครับรอบแรกก็จะเป็น finale อยู่นะครับ เดินเร็วได้เลยนะครับ
คณะกรรมการให้คะแนนเสร็จแล้วส่งใบคะแนนได้เลยนะคะ
สาวด้วยนะฮะ
เดินเลยนะลูกนะไม่ต้องหยุดนะคะลูกแล้วเดี๋ยวป้าจะให้เดินอีกรอบหนึ่งนะคะ เดินได้เลยนะคะไม่ต้องหยุดนะคะ อาร์ตพาน้องวนกลับมาอยู่ตรงนี้เลย เดินเลยลูกไม่ต้องหยุดนะคะเราเดิน finale ก่อน แล้วเดี๋ยวป้าจะให้เดินทีละคนเหมือนเดิม น้องๆสวยเยอะมากเลยนะฮะพี่จ๋าบอกว่าเป็นห่วง เพราะนั้นผู้ปกครองและกองเชียร์ต้องช่วยน้องป๊อปปูล่าจะทำให้เข้า5คน
พูราโหวตก่อนนะครับ นะฮะเชียร์ดอกไม้ใครมีดอกไม้ในมือครับเชิญได้เลยนะครับไป
มีดอกไม้ด้วยนะคะจะพาน้องเข้า5คนวันนี้น้องประกวดเยอะเกิน หลายคนเนาะ15-20 คนเนี่ย แล้วน่ารักทุกคนด้วยอย่างน้อย
ตอนนี้ให้เวลาอีกสัก1 นาที2 นาที ในการเชียร์ดอกไม้ตอนนี้กำลังโอน
มีเพิ่มเติมได้นะคะเพิ่มเติมได้ นับหนึ่ง หมายเลข5ว่าไงคะหมายเลข5เร็ว ดิฉันจำนามสกุลได้เสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ น้องไข่มุกคนสวยนะคะความหวังของหมู่บ้านเลยค่ะผู้ปกครองอยู่ไหนเร็ว
หมายเลข5นะครับเด็กหญิงวันนิสาเสนีวงศ์ณอยุธยา น้องไข่มุกนะครับ
นามสกุลดีจังเลยนะคะเสนีวงศ์ณอยุธยา
ก็เข้ากับคุณแม่ณนครปฐม
ณนครปฐม
ชื่ออะไรนะฮะ
ก้าวฉัดฉัดคุณชรชนะโอใช้อังกู ตอนนี้ทำธุรกิจรับเชือดไก่ตามโรงฆ่าไก่
คิ้วเจริญการเกษตรส่งเข้าประกวดนะครับ ชอบผมชอบชื่อเขาก็เลยถามบ่อย
พี่ก้าวกวางบอกชอบชื่อพี่ก้าวมากเลย พี่ก้าวยังเป็นโสด
อ๋ออาจารย์เขาจะฟีดกับพี่จ๋าไหมฮะ
ไม่พี่จ๋าเขากินเล่นๆเขาบอกพี่ก้าวเหมือนของเล่น
อ๋อ
เวลามีอะไรด้วยเหมือนกำลังขี่ม้าหมุน หมายเลขต่อไปลูก
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงวันนิสา เสนีวงศ์ณอยุธยา ชื่อเล่นน้องไข่มุก อายุ 13 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา น้องไข่มุกก็อยากจะขอเชิญชวน ให้ทุกๆคนนั้นเข้าวัดทำบุญและหล่อเทียนเพื่อให้พระสงฆ์นั้น ได้มีแสงสว่างใช้ตลอดคืน น้องไข่มุกก็มาไม่ใกล้ไม่ไกล มาจากจังหวัดสมุทรสาคร ยังไงน้องไข่มุกก็ขอฝากเนื้อฝากตัว เป็นลูกในบ้าน เป็นว่านในสวนของพี่ป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วจะมีเงินสดแล้วก็ได้เข้ารอบด้วย นับสองเรามีรางวัลขวัญใจกรรมการทำมาเพื่อขอเชิญพี่ปานนะคะมอบเลยให้กับน้องใครก็ได้เบอร์หนึ่งมา
นี่ เรื่องจังหวะดีจริง
ใครเป็นรางวัลไม่ต้องโกรธกันนะไม่โกรธกัน
ครับผม
ต่อไปจะประกาศ หมายเลข12
นะครับนี่คือผู้ผ่านเข้ารอบนะครับทั้งหมด7คนนะฮะ
หมายเลข14
หมายเลข14ครับ
หมายเลข2
หมายเลข2โอ้โห ทำไมเข้านี่เงียบกันทั้งงานเลยนะเนี่ย
อีก3หมายเลข หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4ครับ นี่ ดูนางงามหรือดูวัวลานครับ
ต่อไปค่ะ1 ใน 2สุดท้าย ยินดีด้วยกับสาวงามจากประเทศโคลัมเบีย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายเลข6ค่ะ
หมายเลข6ครับ
และสุดท้ายท้ายสุด หมายเลข 13ค่ะ
หมายเลข13ครับเป็นคนสุดท้ายนะครับผมเอาละครับขอเสียงปรบ
พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะ
นั่นเองค่ะ
ในวันนี้น้องไข่มุกก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
ซึ่งพิธี
น้องไข่มุกได้รางวัลขวัญใจกรรมการค่ะ
แห่เทียนเข้าพรรษานั้น คือพิธีที่ช่วยให้
และสำหรับคลิปนี้นะคะ
พระสงฆ์
ก็จบไปแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เป็นการถวายเทียนแด่พระสงฆ์ค่ะ
และกด subscribe ให้น้องไข่มุกด้วยนะคะ
เพื่อให้พระสงฆ์มีแสงสว่างในการปฏิบัติธรรม
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกในคลิปต่อๆไปค่ะ
และในการจำพรรษา
กาสลองลวงล้นพื้นวันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา